สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนและร้านไลออนคาร์กันอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับรีวิวรถสวย by จูนไลออนคาร์กันอีกแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ จูนมีรถตู้พรีเมียมนะคะ เป็นรถฮุนได 11 ที่นั่งนะคะ เอามาจัดโปรโมชั่นราคาสุดว้าวๆแน่นอน คันนี้นะคะเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะยังไม่พอเท่านั้นนะคะ ออปชันมาแบบจัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์หน้าหลังนะคะ BSM จุดเตือนจุดอับสายตานะคะ และยังมีระบบช่วยในการขับขี่ Cruise Control ด้วยนะคะโฉมนี้นะคะจะได้เกียร์ปุ่มกดแบบไฟฟ้าแล้วนั่นเอง ใครที่รอชมว่าคันนี้นะคะจะราคาเท่าไหร่ ไปชมพรีวิวภายนอกภายในตัวรถกันก่อนเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะก็คือ Hyundai Staria นะคะ 2.2 ตัว S นะคะ คันนี้นะคะผลิตในปี 2021 นะคะ ลูกค้าออกปี 2022 นะคะ และจดทะเบียนปี 2023 นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะเรามาจัดโปรโมชั่นราคาสุดว้าวป้ายแดงเนี่ยบอกเลยราคากลมๆเนี่ย2ล้านบาทนะคะ วันนี้หายไปแล้ว 50% นะคะ ราคาไม่ถึง 1 ล้านนะคะ กับ Hyundai Staria 2.2 S นะคะ คันนี้นะคะมาทำโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าไม่เคยมีมาก่อนนะคะ คันนี้นะคะเราเอามาจัดโปรโมชั่นนะคะ บอกเลยว่านะคะเป็นรถบ้านนะคะ และรถนะคะบอกเลยว่าเราคัดสรรมาให้แน่นอนนะคะ รับประกันได้เลยว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วม และสำหรับคันนี้นะคะ ราคา 999,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่โดยประมาณ 16,000 บาทต่อเดือนนะคะ นานสูงสุดถึง 7 ปีหรือ 84 งวดเลย คันนี้นะคะจะมีฟังก์ชันออปชันนะคะ ภายในจะน่าสนใจขนาดไหนนะคะ เข้ามาชมกันเลยนะคะ เริ่มในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะ เขาเป็นโฉมใหม่ minor change นะคะ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ การออกแบบดีไซน์ตัวรถนะคะ ภายนอกนะคะ เปลี่ยนใหม่หมดเลย ในส่วนของกระจังหน้านี่เลยสวยมากนะคะ เป็นกระจังหน้ารังผึ้งแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้านะคะก็นี่เลยค่ะ ดีไซน์ใหม่นะคะ จะเป็นไฟหน้านี้เลยค่ะ ยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟจะติดทั้งซ้ายและขวานะคะ ไฟหน้าด้านล่างนี่เป็น multi-reflector มาให้แบบนี้เลยนะคะ เซ็นเซอร์หน้าหลังมีให้ครบ และคันนี้นะคะบอกเลยว่าซื้อในราคา 999,000 บาทได้อะไรอีกนี้เลยค่ะ ได้ทะเบียนสวยนะคะ 3 ตัวด้วยนะคะ บอกเลยว่าไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ ซื้อรถนะคะ ยังได้ป้ายทะเบียนสวยแบบนี้เลยนะคะ 966 ให้กันไปด้วยพร้อมติดรถเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ จะได้เป็นตัวรถสีดำนะคะสำหรับ Hyundai Staria เนี่ยใครๆก็รู้ว่าสีดำนะคะ เป็นสีมาตรฐานเป็นสีที่ขายดีนะ บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดวันนี้ได้สีดำเข้ามาใหม่แล้วนะคะในส่วนของล้อแม็กกันบ้างค่ะ คันนี้นะคะก็ได้ล้อแม็กนะคะ สเปคเดิมจากโรงงานนะคะ สวยมากนะคะ มากันด้วยขอบ 17 นะคะ และยังได้ยางใหม่ของ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นของโยโกฮาม่านะคะ ปี 2024 พร้อมใช้มากเลย ยางใหม่แม็กสวยนะคะ และในส่วนของโช้คช่วงล่างคันนี้นะคะ เป็นรถบ้านเดิมๆ รับประกันได้เลยว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ 100% สวยมากนะคะสำหรับคันนี้ และในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมาให้เรียบร้อยแล้ว และยังมีนะคะ BSM นะคะ จุดเตือนจุดอับสายตามาให้แบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ จูนแจ้งก่อนถ้าโฉมปี 2021 นะคะ เขาจะมี 2 รุ่นย่อยนะคะ ตัว S กับ SEL นะคะสำหรับตัว S เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ แต่บอกเลยว่าฟังก์ชันความปลอดภัยนะคะ ออปชันมาแบบเยอะมากนะคะ เหมือนไม่ใช่ตัวเริ่มเลย เหมือนตัวท็อปในรุ่นอื่นๆเลยนะคะ แล้วก็นะคะคันนี้นะคะจะเขาเรียกว่ามีระบบนะคะ Smart Engine Keyless นะคะ กุญแจอยู่ในระยะสามารถปลดล็อกรถได้ด้วยนะ แล้วก็นี้เลยคันนี้นะคะตัว S จะได้ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ มาให้ทั้ง 2 บานนะคะ ซ้ายขวานะคะจากโรงงานแบบนี้เลย ภายในนะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจหรือสีครีม บอกเลยว่าสภาพใหม่มากนะคะ ทั้งหมดนะคะ 11 ที่นั่งที่เป็นรถจุคนและสามารถใช้งานได้จริงๆเลยนะคะ ด้านท้ายสำหรับ Hyundai Staria ก็ไม่น้อยหน้าเลยนะคะ ดีไซน์สวยดีไซน์ใหม่นะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังเซ็นเซอร์มีมาให้ครบแล้ว ฝาท้ายลูกค้าถามว่าบานใหญ่เปิดง่ายไหมจะบอกเลยว่าเปิดง่ายเบาสบายนะคะ ออกแบบดีไซน์มาได้ดี เริ่มกันจากในส่วนของคานด้านหลังกันก่อนเลยนะคะ เราจะให้ลูกค้าดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ที่ร้านนะคะคัดรถนะคะน็อตไม่มีขันไม่มีขยับ รับประกันได้เลยว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ 100% นะคะ สามารถระบุในสัญญาซื้อขายได้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่แบบนี้เลย คันนี้บอกเลยว่าสภาพดีมากๆ ภายในสวยนะคะ เป็นสีเบจตัดกับตัวรถสีดำลงตัวมากๆนะคะ สีเบจเนี่ยทำให้รถนะดูโปร่งดูโล่งมากยิ่งขึ้น แล้วก็สำหรับ Hyundai Staria เนี่ยเขาจะมีดีนะคะ เยอะมากๆเลยสำหรับเบาะแถวสุดท้ายนะ หากลูกค้าไม่ได้ใช้เบาะนะคะ Staria ทำมาได้ดี แถว 2 แถว 3 แถว 4 สามารถพับเรียบได้ทั้งหมดทุกแถวเลยนะคะ แล้วก็ ยังสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ด้วยนะคะ มีพื้นที่วางของนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลย คันนี้นะคะตอบโจทย์กับใครหลายๆคนนะ ใครที่หา Hyundai Staria ราคาไม่ถึง 1 ล้านจะบอกเลยห้ามพลาด แล้วก็ออปชันมาแบบเยอะมากๆอ่ะ ถัดมาค่ะ ให้ดูไล่ๆตัวรถกันเลยนะคะ จูนให้ดูรอบคันเลยว่าคันนี้นะ สีสันสวยงามนะคะ ได้เป็นรถปีใหม่ที่มี warranty ด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้อ่ะเดี๋ยวจูนสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ชมนะ เหยียบเบรกกดปุ่ม push start แค่นี้เลยค่ะ เดี๋ยวให้กล้องดูเลยนะคะ เริ่มมาจากเบาะกันก่อนนะคะ เบาะนะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจทั้งหมดเลยค่ะ สภาพใหม่มากๆเลย เบาะทุกตัวนะคะ ยังแน่นยังตึงแบบนี้เลย คันนี้นะคะ พร้อมใช้งานมากนะคะ ราคาเพียงแค่ 999,000 บาทนะคะ ได้ขับ Hyundai Staria แล้วนะคะ ใครที่หาอยู่บอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยนะคะ และนะคะในส่วนของคอนโซลนะคะ ตรงกลางเป็นสีดำนะคะ สวยมากนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ ใช้ไปโดยประมาณ 130,000 กิโลเมตรเท่านั้นเลยนะ คันนี้บอกเลยว่าประวัติศูนย์ชัดเจนเลยนะคะ ลูกค้าขา และในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยหนัง multifunction อย่างดีเลยนะคะ ด้านซ้ายมือสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้มีแอร์แบ็กด้วยนะ ด้านขวามือมีระบบช่วยการขับขี่ cruise control โอ้โห จุนบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ออปชั่นดี ฟังก์ชันเยอะครบมากๆเลย และในส่วนของหน้าจอนี่เวลาเป็นโฉม Minor Change นะคะ หน้าจอก็ดีไซน์ใหม่นะ ลูกเล่นมีเดียมีครบเลยนะคะโฉมนี้นะคะยังได้ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของ แอร์จะเป็น Air Auto นะคะ แยกซ้ายขวานะคะ และสามารถนะคะเปิดแอร์ด้านหลังได้ด้วย โอ้โห ครบมากนะ และในส่วนของเกียร์นะคะโฉม Staria นะคะ จะได้เกียร์เป็นแบบไฟฟ้าแล้ว เป็นแบบปุ่มกดนั่นเอง ดีไซน์ใหม่นะคะ สวยมากนะคะสำหรับคันนี้ สวยตัวรถไม่พอนะคะ ประวัติก็ต้องสวยด้วย ซึ่งคันนี้รถเลขไมล์130,000 กิโล แต่ลูกค้าขา ลูกค้านะคะ ดูแลศูนย์ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะคะ อันนี้จะเป็นประวัติที่ลูกค้าเข้าศูนย์มานะคะ ซึ่งคันนี้นะ ก็ยังเหลือ warranty อยู่นะคะ ของตัวรถก็คือ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลนะคะ จูนก็จะแนะนำให้ลูกค้านะคะ เข้าศูนย์ต่อได้เลยนะ เพราะว่า warranty ของเขายังไม่หมด และในส่วนของคู่มือนี่ไม่พลาดค่ะ คู่มือของเขานี่เล่มมีใหญ่หนาๆแบบนี้เลยนะคะ เอกสารครบนะคะ เข้าศูนย์ชัดเจน warranty ยังอยู่ลูกค้าออกไปสบายใจได้เลยนะอ่ะ จูนพามาชมในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้าง นี่ ประตูไฟฟ้า 2 บาน ซ้ายขวาด้านหลังนะ สะดวกสบายมากๆเลยนะ เป็นตัว S ที่ได้ประตูไฟฟ้าแล้วมาจากโรงงาน และสำหรับเบาะนะคะ ถามว่า นั่งได้จริงไหมจูนบอกเลยนะคะฮุนไดเขาทำมาได้ดี แถว 2 แถว 3 แถว 4 นะคะ สามารถใช้ได้จริงๆ และแถวสุดท้ายลูกค้าจะเห็นเลยว่าพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ซึ่งบ่งบอกได้เลยว่าลูกค้าไม่เคยใช้งานเลยนะ แล้วก็สภาพเบาะน้ำใหม่มากๆนะคะ สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้ด้วยสำหรับบ้านไหนที่มีเด็กเล็กนะคะ แบบนี้เลย คันนี้จูนบอกเลยว่าสวยนะคะ ไม่จกตาแน่นอนสำหรับในส่วนของด้านบนกันบ้าง ลูกค้าบอกว่าถ้าเป็นสีเบจมันจะสกปรกไหมนี่ ให้ชมเลย ลูกค้าเก่าเขาดูแลรถดีมากๆเลยค่ะฝ้าเพดานไม่มีรอยขีด ไม่มีรอยข่วนของปากกาเลยนะคะ สีนี้นะบอกเลยว่าเป็นสีที่ดูแลรักษายากนะอะแต่นี่คันนี้ใหม่มากๆเลย แล้วก็แอร์เย็นเจี๊ยบนะคะ ไม่ร้อนเลยค่ะ เดี๋ยวจูนจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างไหมคะไปชมกันเลยค่ะ นี่คันนี้นะ สีดำภายในสีเบจสวยมากๆเลยค่ะ ห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าเนอะเราให้ดูทั้งภายในภายนอกนะคะ คานด้านท้ายเรียบร้อยแล้ว เรามาชมในส่วนของคานด้านหน้ากันบ้างนะ นี่ค่ะ เราให้ดูนะคะ เริ่มมาจากน็อตกันก่อนเลยเนาะน็อตนะคะ ไม่มีขัน ไม่มีถอดเลย รูกลมๆนะคะ แผ่นกันความร้อนยังอยู่ในสภาพที่ใหม่และดีมากๆเลยนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านเดิมๆโครงสร้างเดิม ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ ตัวเครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ บอกเลยว่าทั้งประหยัดนะคะ ทั้งอึดทั้งทนนะคะ แล้วก็รถเนี่ยเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะคะ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็ใหม่ใสๆแบบนี้เลยนะ ใครที่หาอยู่นะคะสำหรับรถนะคะ Hyundai Staria นะคะ 2.2S ปี 2023 แจ้งก่อนนะคะ รถผลิตปี 2021 ลูกค้าออกปี 2022 นะคะ และจดทะเบียนปี 2023 คันนี้ออปชั่นจุกๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หลังนะคะ กล้องถอยมีมาให้นะคะ BSM จุดเตือนจุดอับสายตามีให้ครบเลยนะคะ และคันนี้นะคะก็มี warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่นะคะ 5 ปีหรือ 150,000 กิโล โอ้โห บอกเลยวันนี้มาจัดโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษเพียงแค่ 999,000 บาทเลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ สิ้นปีนี้จะไปเที่ยวกัน คันนี้จูนมาจัดโปรโมชั่นแบบสุดพิเศษเลย คันแรกในรอบปีนะคะ กับ Hyundai Staria ราคาไม่ถึง 1 ล้านแล้วนะคะป้ายแดงคันนี้นะคะ เกือบ 2 ล้านเลยนะคะ แต่วันนี้ราคาหายไปแล้ว 50% นะคะ คันนี้ย้ำอีกทีราคาเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ประวัติดีเครดิตดี สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย จะผ่อนอยู่โดยประมาณ 16,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ นานสูงสุดถึง 7 ปีหรือ 84 งวดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้ อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถที่หน้าร้านก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่า ไลออนค่ะ รถมือ 2 เป็นภาษาไทยนะคะ ปักหมุดไว้ที่ตรงนี้แล้ว หาง่ายมากๆเลยนะคะ อยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะคะ อยู่แถวเซ็นทรัลเวสเกตหาไม่ยากเลย หรือใครที่มาไม่ถูกสามารถ search ใน Google Map ได้เลยไลออนค่ะเป็นภาษาไทยง่าย ๆ ค่ะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะ โทรสอบถามที่อยู่นะคะ โทรสอบถามเครดิต โทรสอบถามเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้ทั้งหมดเลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมา อยากจะวิดีโอคอลดูรถก็ง่ายมากๆ เช่นเดียวกันนะคะ เพราะที่ร้านมีบริการนะ จะส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านหรือที่ทำงานได้เลยนะคะพอผลไฟแนนซ์อนุมัติเรียบร้อยแล้วยังไม่สะดวกมารับรถอีก เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกัน แต่ก่อนที่เราจะส่งมอบรถทุกครั้งนะคะ เราจะล้างพ่นยาฆ่าเชื้อสปาให้ใหม่ ลูกค้าได้รับรถไปมั่นใจได้เลยว่ารถสวยสภาพใหม่นะคะ สภาพป้ายแดงแน่นอน วันนี้นะคะ คันนี้กับ Hyundai Staria 2.2 ตัว S นะคะ ราคาไม่ถึง 1 ล้านนะคะ ฝากไว้เป็นทางเลือกด้วยนะคะ รถสวยประวัติดีเข้าศูนย์นะคะ warranty ศูนย์ยังอยู่ต้องคันนี้เท่านั้นเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ จูนพามาชมทั้งภายนอกภายในนะคะ รายละเอียดตัวรถครบหมดแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ